เอาเป็นช็อตๆเลยนะครับ
นายอนุชา นาคาศัย สสชัยนาทกลุ่มสามมิตร ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งภาคกลางของพรรคพลังประชารัฐ แถลงที่พรรคเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รักษาสัจจะชายชาติทหาร ยึดโผครม.เดิม อย่าปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีในส่วนพรรคพลังประชารัฐ โดยเฉพาะตัวเอง นายอัคราพรหมเผ่า และนายสุชาติชมกลิ่น ที่มีข่าวว่าหลุดโผ พร้อมกราบแทบเท้านายกอย่าเปลี่ยนเก้าอี้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ในพื้นที่ตัวเอง ไม่เกิน
จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ถ้าคิดเป็นชั่วโมงก็คงไม่เกิน
ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเลย
สิบชั่วโมงครับ ไม่ต้องคิดเป็นวันเลยครับ
จากนั้นนายอนุชายังกล่าวถึงกลุ่มการเมืองในพรรค
คิดเป็นชั่วโมงก็พอยังไม่ได้ครับ
ที่คอยรังแกให้ร้ายใช้สื่อโจมตีอยู่ตลอดเวลาด้วย
แต่ได้ข่าวตามตามตามกระแสผมก็ไม่ทราบว่าใครได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างไร
ให้หยุดการกระทำดังกล่าว ไม่อย่างนั้นจะทำให้กลุ่มนี้มีข่าวดังระดับชาติบ้าง
นะครับ จนปัจจุบันถ้าหากท่านนายกให้โอกาสพวกเราได้ชี้แจงนะครับผมก็คิดว่าพวกเรา จะชี้แจงให้ท่านนายกได้รับทราบถึง การความเป็นมาเป็นไปภายในพรรค นะครับซึ่งตรงนี้เราก็อยากได้รับโอกาสและความเป็นธรรมจากท่านนายกด้วยเหมือนกันครับ อีกข้อที่สำคัญที่ผมอยากจะขอแถลงข่าวในวันนี้เนื่องจากมีกลุ่มการเมืองบางกลุ่มที่อยู่ภายในพรรคเดียวกับผม เป็นผู้บริหารพรรคเหมือนกับผมแต่คอยรังแกพวกผม อยู่ตลอด ที่พวกคุณเรียกพวกเราว่ากลุ่มสามมิตรทั้งทั้งที่พวกผมเป็นคนของพรรคพลังประชารัฐเป็นลูกน้องท่านนายกประยุทธ์เหมือนกับพวกคุณ ข่าวที่พวกท่านดังไปทั้งชาติ ผมเอาแน่ครับถ้ายังรังแกพวกผมอีก พวกผมจะไม่ทน และพวกผมจะทนไม่ไหวแล้วครับ